เจ้าอาวาสวัดในโคราชนะคะผลิตเครื่องพ่นละอองน้ำมนต์ผสมกับน้ำยาฆ่าเชื้อโควิดค่ะได้มีการเปิดธรรมะสร้างขวัญและกำลังใจให้กับชาวบ้านด้วยค่ะ ที่วัดสว่างอารมณ์บ้านระงมตำบลโคกสูงอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาพระครูถาวรคุณากรเจ้าคณะตำบลโคกสูงและเจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์ได้ประดิษฐ์เครื่องพ่นละอองน้ำผสมกับน้ำมนต์รวมถึงน้ำยาฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า ที่มีคุณภาพไม่เป็นภัยต่อร่างกายมนุษย์โดยติดตั้งที่บริเวณซุ้มร่มไม้และที่นั่งฟังธรรมเทศนาภายในวัดนะคะเพื่อที่จะให้บริการแก่ญาติโยมที่เข้ามาทำบุญที่วัดหรือว่ามาร่วมงานฌาปนกิจศพป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า โดยอุปกรณ์ที่ใช้ก็ประกอบด้วยท่อ พี วี ซี สายยางส่งน้ำ สปริงเกอร์ วาล์วสำหรับเปิดปิด และเครื่องปั๊มน้ำค่ะ
โดยพระครูถาวรคุณากรเจ้าคณะตำบลโคกสูงและเจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์ค่ะก็ได้บอกถึงแนวคิดและแรงบันดาลใจในการประดิษฐ์เครื่องพ่นละอองน้ำผสมน้ำมนต์และยาฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า ท่านบอกว่าทุกวันนี้เห็นว่าประชาชนขาดขวัญกำลังใจมีความวิตกกังวลเป็นอย่างมากบางคนถึงกับเครียดกินไม่ได้นอนไม่หลับก็มีค่ะท่านจึงอยากจะช่วยให้ประชาชนคลายความกังวลสร้างขวัญกำลังใจให้มีความเข้มแข็งมากขึ้นและอยู่ในระเบียบวินัยที่ทางราชการกำหนด โดยเมื่อชาวบ้านมาทำบุญที่วัดหรือมาร่วมงานฌาปนกิจศพที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ขอให้มาเดินผ่านซุ้มอุโมงค์ต้นไม้เพื่อมารับน้ำมนต์ผสมน้ำยาฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า คุณภาพดีจากศูนย์คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า โดยนายสุวัสดิ์ ลิปตพัลลภอดีตรองนายกรัฐมนตรีและนายวัชรพลโตมรศักดิ์สสนครราชสีมาเขตสองที่ได้นำมาบริจาคให้ค่ะ
นอกจากนี้ค่ะภายในอุโมงค์ก็ยังมีที่พักผ่อนติดตั้งลำโพงเพื่อให้ญาติโยมได้ฟังพระธรรมเทศนากล่อมเกลาจิตใจควบคู่กันไปด้วยโดยวัตถุประสงค์หลักก็เพื่อให้ชาวบ้านทุกคนมีภูมิคุ้มกันป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และมีขวัญกำลังใจให้ฝ่าฟันวิกฤตที่เกิดขึ้นขณะนี้ไปได้ค่ะ
นอกจากนี้นะคะภายในวัดเนี่ยนอกจากจะติดตั้งเครื่องพ่นละอองน้ำผสมน้ำมนต์และน้ำยาฆ่าเชื้อแล้วค่ะทางผู้นำท้องถิ่นและทางวัดสว่างอารมณ์ยังได้ร่วมกันจัดบรรยากาศภายในวัดให้เกิดความร่มรื่นด้วยนะคะอย่างเช่นน้ำตกการจัดสวนหย่อมการนำสิ่งของโบราณที่หาดูได้ยากมาจัดทำพิพิธภัณฑ์เพื่อให้ประชาชนและลูกหลานได้ศึกษาหาความรู้เป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชนค่ะจึงอยากจะฝากไปถึงญาติโยมที่ไม่ได้กลับบ้านหรือมาทำบุญรดน้ำผู้ใหญ่ในช่วงเทศกาลนี้นะคะก็ขอให้ส่งความรักความคิดถึงความปรารถนาดีมาให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายผ่านทางโทรศัพท์หรือโซเชียลกันไปก่อนเพราะว่าวิกฤตที่เกิดขึ้นไม่ใช่เกิดเฉพาะในประเทศไทยทั่วโลกก็ได้รับผลกระทบกันหมดเอาไว้โอกาสหน้าเมื่อปัญหานี้คลี่คลายแล้วค่อยเดินทางกลับมาเยี่ยมญาติพี่น้องภายหลังก็ได้ค่ะ